ที่พระอานนท์ได้ทูลถาม ว่า ถ้าหากว่าพระองค์ปรินิพพานไปแล้ว ผู้คนต้องการจะกราบไหว้ เพื่อที่จะยังจิตให้เกิดศรัทธา เพื่อที่จะมีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้า พระองค์จะฝากอะไรไว้ ให้บุคคลเหล่านั้น ได้เดินทางมากราบมาไหว้ เพื่อให้เขานั้น มีที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ พุทธเจ้าก็ตอบแต่พระอานนท์ว่าอานนท์ ถ้าบุคคลเหล่านั้น หลังจากที่เราปรินิพพานไปแล้ว กุลบุตรเหล่านั้นต้องการที่จะมากราบมาไหว้ เราตถาคต ก็จงมากราบมาไหว้ สถานที่เราตถาคตประสูติหนึ่ง สถานที่เราตถาคตตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณสอง สถานที่เราตถาคต ยังธรรมจักรอันเป็นไปให้ยอดเยี่ยม ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สถานที่เราตถาคต ดับขันธปรินิพพานที่เมืองกุสินารา บุคคลนั้นมากราบมาไหว้ ด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธา เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกจะมีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้านั่นเองณสถานที่แห่งนี้ ถึงแม้ไม่ใช่ในสี่สังเวชนียสถานก็ตาม แต่เป็นสถานที่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโลก พระองค์ได้ขึ้นมา ใช้ชีวิตอยู่บนนี้ เพื่อที่จะโปรดญาติโยม บุคคลใดต้องการที่จะมาถามปัญหาพระองค์ ก็สามารถที่จะขึ้นมาสามารถที่จะมาถามปัญหาแม้กระทั่งเราทวยเทพเทวา ในการทำกิจของพระพุทธเจ้าเนี่ย เวลาเช้าพระองค์เสด็จออกบิณฑบาตเวลาเย็นแสดงธรรมเวลาค่ำให้โอวาทแก่ภิกษุทั้งหลายเที่ยงคืนแก้ปัญหาเทวดา ใกล้รุ่งตรวจดูสัตว์โลก ว่า บุคคลใดจะมีอุปนิสัยมาปรากฏในใครคือพยานของพระองค์และพระองค์ก็จะไปแสดงบุคคลนั้นก็จะได้ดวงตาเห็นธรรม นั่นคือกิจวัตรของพระพุทธองค์ณสถานที่ตรงนี้ที่เราเดินทางมาข้ามน้ำข้ามทะเล จากบ้านพุทธเมืองไทยมาไกลแสนไกล เราเป็นการเดินตามรอยบาทของพระพุทธองค์มากราบมาไหว้ ถึงแม้ระยะทางจะไกลขนาดไหน ขึ้นภูเขา จะร้อนขนาดไหน แต่ โยมนั้น ด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธาต่อพระองค์ เพื่อให้ได้กราบ ถึงแม้พระองค์ไม่อยู่แล้วก็ตามขอให้ได้กราบสถานที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ ก็ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตนะโยม นั้นสถานที่เบื้องหน้าที่เราได้เห็นก็เปรียบเสมือนองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ประทับ นั่งอยู่เบื้องหน้าของเราให้เรามองไปเปรียบเสมือนว่ามีพระพุทธองค์ประทับอยู่ นะ อย่าได้มองแค่อิฐแค่ปูนที่อยู่ข้างหน้าอยู่ มองให้เห็นเหมือนกับว่ามีพระพุทธองค์ประทับอยู่เบื้องหน้าของเรา แล้วเราจะได้เกิดศรัทธา แล้วเราจะได้กราบทูลพระพุทธองค์ นะ มองให้เห็นเหมือนกับว่าพระพุทธองค์ประทับอยู่เบื้องหน้าของเราเหมือนเป็นการเข้าเฝ้า องค์เหนือหัวหรือพระเจ้าแผ่นดินอยู่ เราจะไม่คุยกันเราจะสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจของเรา ด้วยการแสดงความเคารพ สถานที่ตรงนี้ เปรียบเสมือน เป็นสถานที่เราทวยเทพเทวา และพระองค์ทรงบัญญัติพระวินัยหลายข้อหลายข้อด้วยกัน และเป็นสถานที่ที่เทวดา ตนหนึ่งได้นำบทมนต์สวดหนึ่งที่นำมาถวายให้แก่พระพุทธเจ้าให้พระพุทธเจ้าได้นำให้สาวก ได้นำไปสวด จะได้ คุ้มครองเราพวกอมนุษย์พวกยักษ์พวกมารอยู่ บทนั้นคือบทอานาตาติย สูตรว่าอานาตาติยปริตอยู่ อาตานาติยปริตอยู่ เป็นบทที่ทวยเทพเทวาเราเทวดาได้แต่งขึ้นที่เมืองอาตานาติยะอยู่ และนำมาถวายพระพุทธองค์บนยอดเขาคิชกูฏแห่งนี้ให้ พระองค์นำไปบอกสาวกพุทธบริษัทของพระองค์ให้ทำการสวดสาธยาย อาจจะได้คุ้มครอง เหล่าพวกอมนุษย์พวกยักษ์พวกมารที่มันจะมารังควานเพราะว่า ธรรมะของพระองค์นั้นมันเป็นการสวนทางกับเหล่าอมนุษย์ ที่กินพวกสัตว์ ต่างๆเป็นเครื่องดำเนินชีวิต อันจะ เรียกว่าตรงกันข้ามอยู่นั้นเราทวยเทพเทวาเหล่านี้ นำบทนี้มาให้พระองค์และให้นำไปบอกเหล่าสาวก ให้ทำการสาธยาย นี่ก็คือและอีก เป็นสถานที่ที่พระเจ้าพิมพิสารอยู่ ได้มองเห็น พระพุทธองค์หรือปลายจีวรของพระพุทธองค์พระเจ้าพิมพิสารถูกพระเจ้าอชาตศัตรู จับไปขังคุกหลวงอยู่ ในขังคุกหลวงนั้นพระเจ้าอชาตศัตรูนั้น ไม่ให้พระเจ้าพิมพิสารเสวยพระกยาหารอะไรเลยแต่พระเจ้าพิมพิสารเดินจงกรมอยู่ ถึงไม่ได้เสวยพระกยาหารหรือน้ำอะไรก็ตาม แต่พระองค์ทรงมีพระชนชีพอยู่เพราะอะไรอยู่เพราะ ช่วงที่พระองค์ เดินจงกรมที่คุกหลวงนั้นจะมีช่องหน้าต่างอยู่ มองขึ้นมาข้างบน เห็นแค่ปลายจีวรของพระพุทธเจ้าที่ตากไว้บนยอดเขาคิชกูฏอยู่ พระเจ้าพิมพิสารโยม ชื่นใจปลื้มใจศรัทธาอยู่ถึงขนาดนั้นนะ น้ำตาไหล นะเห็นปลายจีวรของพระพุทธเจ้าตาก อยู่บนยอดเขาคิชกูฏเท่านั้นก็ น้ำตาของพระเจ้าพิมพิสารนั้นไหล เกิดความศรัทธาเกิดความปีติเกิดอิ่มอกอิ่มใจ ไม่ได้เสวยพระกายอาหารก็ตาม มีชีวิตอยู่ได้อยู่ นั่นคือความศรัทธาต่อพระเจ้าพิมพิสารที่มีศรัทธาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ แค่เห็นแค่ปลายจีวรของพระพุทธเจ้าเท่านั้นอยู่ นะ หลังจากนั้นพระเจ้าอชาตศัตรูทราบข่าวก็ ถามว่าทำไมเสด็จพ่อของเรา ให้อดพระกายอาหารแล้วทำไมยังมีพระชนชีพอยู่ ปรากฏว่าทหารได้ทูลบอกแก่พระเจ้าอชาตศัตรูว่าพระองค์ทรงเดินจงกรมพระเจ้าค่ะ ทรงมีชีวิตอยู่ได้ หลังจากนั้นพระเจ้าศัตรูรับสั่งให้ ทหารนั้นนำมีดมากรีดฝ่าพระบาทของพระเจ้าพิมพิสารไม่ให้เดินจงกรมนายกกรีดแล้วยังไม่พอเอาเกลือทาเอาเกลือทาแล้วยังไม่พอย่าง ด้วย ต่อตะไม้ตะเคียนอีกอยู่โอ้โห ความเจ็บปวดของพระเจ้าพิมพิสารอยู่เกิดขึ้น ทนด้วยพิษบาดแผลไม่ไหวก็ได้มรณะ เรียกว่าสวรรคตนั่นเอง เสียชีวิตอยู่ ขณะที่เสียชีวิตพระเจ้าอชาตศัตรูนั้นให้ประสูติคือมเหสีของพระเจ้าอชาตศัตรูให้ประสูติพระโอรสอยู่ ทหารทั้งสองคน นำข่าวสารมาบอกพระเจ้าอชาตศัตรูต่างคนต่างก็มา คนหนึ่งจะมา กราบทูลพระเจ้าพิมพิสารสวรรคตคนหนึ่งจะมากราบทูล มเหสีของพระองค์ ประสูติพระโอรสนั่นเอง ทหารทั้งสองคนปรึกษากัน คนเราเนี่ย โดยปกติแล้วต้องอยากจะฟังเรื่องที่เป็นมงคลเรื่องที่ดีก่อนไม่อยากฟังที่เรื่องที่ไม่ดีก่อนเลยปรึกษากันเลยตัดสินใจว่า คนที่ได้รับข่าวสารจากพระโอรสของพระเจ้าอชาตศัตรูประสูตินั้นก็เข้าไปก่อน ไปกราบทูลว่าขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมบัดนี้พระโอรสของ พระเหสีของพระองค์ได้ประให้กำเนิดพระโอรสแล้วพระเจ้าค่ะโอ้โหโยม พระเจ้าอชาตศัตรูรู้ทันทีเลยโยมว่าโอ้เสด็จพ่อของเรา รักเราเหมือนกับเรารักลูกของเรา น่าจะเป็นเหมือนกับเรารักลูกของเราเนี่ยได้ยินว่าพระโอรส ประสูติ ได้ยินว่าลูกของเราประสูติ เสด็จพ่อของเราก็คงจะมีความรักเราเหมือนกับเรารักบุตรของเรา แบบนี้แหละ ในที่สุด พระเจ้าอชาตศัตรูก็เลยรับสั่งให้ทหารนั้นไปปล่อย พระเจ้าพิมพิสารที่คุกลงแต่ ทหารที่รอการถวายบังคมอยู่แล้วโยมเข้ามาขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีวัดปกเกล้าปกบัดนี้พระโอรสบัดนี้ องค์เหนือหัวพระเจ้าพิมพิสารสวรรคตแล้วพระเจ้าค่ะ พระเจ้าอชาตศัตรูเสียอกเสียใจมากโยมตนเอง เหมือนเป็นการที่ว่าฆ่า พ่อของตนเอง เสียใจมากอยู่ด้วยการหลงผิดนั่นเอง ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาพระเจ้าอชาตศัตรูนั้นถาม แม่ นางพระนางเวทีว่าแม่ เสด็จพ่อนั้นรักลูกไหม นางก็บอกโอ้ยลูกเอ๋ย เสด็จพ่อของเจ้าเนี่ยรักลูกมาก ในวันที่พ่อประชุมนั้นในตอนที่ลูกเด็กๆนั้นลูกเป็นฝีที่หัวแม่มือ ลูกนั้นร้องห่มร้องไห้ นะ ลูกเนี่ย ไม่เป็นอันกินอันนอนร้องห่มร้องไห้ในขณะนั้นใครมาปลอบก็ไม่หยุด นำลูกนั้นไปหาพ่อที่กำลังประชุมอยู่พ่อก็หยุดการประชุมแล้วก็ให้ลูกเข้าไป เห็นฝีที่หัวแม่มือนะ พระเจ้าพิมพิสารใช้ปากของตนเองอม หัวแม่มือของลูกที่เป็นฝีอยู่ฝีแตกในปากพระองค์ไม่คายออกเลยนะกลืน กลืนเรียกว่าน้ำหนอง ที่เป็นฝีที่หัวแม่มือลูกเนี่ยพ่อเสด็จพ่อนะรักลูกขนาดนั้นเลยนะลูก โอ้พระเจ้าเจ้าตรูเสียอกเสียใจมากว่าตนเองได้ฆ่าพ่อ หลงผิดเพราะเชื่อพระเทวทัตนั่นเองนะสถานที่บนยอดเขาคิชฌกูฏนี้และอีกเป็นสถานที่หนึ่งที่ เป็นสถานที่ที่พระเจ้าอชาตศัตรูมอบหมายให้วัสการพราหมณ์อยู่ ได้มาถามปัญหา แด่พระพุทธเจ้าเพราะ ในตอนที่พระเจ้าอชาตศัตรูยกกองทัพไปตีเมืองไวสาลี ตียังไงก็ตีไม่แตก พระเจ้าทัตรูทำยังไงก็ไม่สามารถที่จะตีเมืองไวสาลีนั้นให้แตกได้ก็เลย ผูกปัญหาให้วัสการพราหมณ์นี้มาถาม แต่พระพุทธเจ้าบนยอดเขาคิชกูฏแห่งนี้ ท่านวัสการพราหมณ์ก็มาแล้วก็ถามปัญหากับพระพุทธองค์ บอกพระพุทธเจ้าว่าข้าพระองค์เนี่ยได้รับคำสั่งจากพระเจ้าทัตรูให้มาทูลถามปัญหา ว่าจะมีวิธีการกลยุทธ์ใดจะทำให้การตีเมืองไวสาลีนั้น ได้แตก พระพุทธเจ้าอยู่ไม่ได้ตอบปัญหาแก่วัสกาลพราหมณ์โดยตรง เรียกพระอานนท์มาว่าอานนท์ บัดนี้ เจ้ากรุงวัชชี กษัตริย์ลิจฉวียังประพฤติปฏิบัติธรรม อยู่หรือพระเจ้าค่ะหลักอปริหานิยธรรมนั้นอยู่หรือพระเจ้าค่ะ มันก็คือพระพุทธเจ้าถามพระอานนท์ว่าบัดนี้เจ้าลิจฉวียังประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่หรือ หลักอปริหานิยธรรมพระอานนท์ก็บอกว่า เจ้าลิจฉวีนั้น ยังประพฤติปฏิบัติธรรมหลักอปริหานิยธรรมอยู่พระเจ้าค่ะ ตราบใดที่เจ้าลิจฉวียังประพฤติปฏิบัติหลักอปริหานิยธรรมอยู่ตราบนั้น ไม่มีใครสามารถที่จะไป ตีหรือทำลายให้เมืองไวสาลีนั้นแตกได้ นี่พระพุทธเจ้าพูดกับพระอานนท์นะโยมไม่ได้ตอบปัญหาแก่วัสการพราหมณ์แต่วัสการพราหมณ์นั้นก็นั่งอยู่ด้วย เป็นการเลี่ยงในการที่จะตอบกับวัสการพราหมณ์แต่ถามพระอานนท์นั่นเองนี่คือเป็นการชาญฉลาดของพระพุทธเจ้าที่ตอบปัญหา แด่พระอานนท์ วัสการพราหมณ์เข้าใจทันทีเลยว่าโอ้นะถึงจะทำอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะตีเมืองไวสาลีได้แต่ได้เมื่อตราบใดที่ เจ้าเมืองไวสาลียังประพฤติปฏิบัติหลักอปริหานิยธรรมอยู่ หลักอปริหานิยธรรมนั้นก็คือ เป็นการที่ว่าธรรมที่บุคคลประพฤติแล้วไม่มีเสื่อมนั่นเอง เจ็ดอย่างนั่นเองก็คือหนึ่งก็คือ หมั่นประชุมกันเป็นนิจอยู่ สองเวลาประชุมก็ประชุมพร้อมกันเลิกก็เลิกพร้อมกัน สาม ไม่บัญญัติสิ่งใหม่ๆขึ้นมาถือตามบัญญัติเก่าสี่ให้การเคารพ ยำเกรงต่อสตรีไม่ข่มเหงสตรี ห้าก็คือ ให้ความเคารพต่อ บุคคลผู้เรียกว่ามีพระคุณหรือต่อผู้หลักผู้ใหญ่ หกก็คือ ให้การ บูชาต่อปูชนียสถานลานพระเจดีย์หรือบรรพบุรุษ เจ็ดก็คือให้การดูแลสมณะพราหมณ์ เราพระอรหันต์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ ที่ยังไม่มาก็มีความประสงค์อยากให้มาแล้วก็ทำการทำนุบำรุง เนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็เลยหลักอภิหานิยธรรมนี้ถ้าปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไหนก็แล้วแต่ นะก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง อาจจะไม่มีความเสื่อมเลย เนี่ยก็คือหลักอภิหานิยธรรมนะที่พระพุทธเจ้า ตรัสบอกแก่พระอานนท์และเจ้าลิจฉวียังประพฤติปฏิบัติอยู่พระเจ้าศัตรูไปรบไปตีครั้งใดก็ได้รับความพ่ายแพ้มาตลอดเพราะเจ้าลิจฉวี ยังประพฤติปฏิบัติหลักอภิหานิยธรรมอยู่นั่นเอง เอาละบัดนี้เราท่านทั้งหลาย มานั่งอยู่ณสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่พระพุทธองค์ประทับอยู่บนยอดเขาคิชฌกูฏเกิดเรื่องต่างๆมากมายไม่สามารถที่จะนำมาขยายความด้วยเวลาอันน้อยนิดก็พอประมาณ ตามสมควรเป็นเวลาต่อจากนี้เราจะได้กล่าวคำบูชาต่อสถานที่ทุกคนทุกท่านได้ น้อมจิตน้อมใจ เพื่อให้เกิดศรัทธาต่อสถานที่ที่เราจะกล่าวคำบูชาณสถานที่ตรงนี้ หลับตาลงเบาๆหายใจเข้าลึกๆ นึกถึงคุณงามความดีที่เราได้ประพฤติปฏิบัติมาจนมาถึงณขณะนี้ ความดีที่เราได้เคยทำที่เมืองไทยก็ตามความดีที่เรามาถึงประเทศอินเดียที่เราไปไหว้แต่ละที่แต่ละที่ต่างๆจนมาถึงณสถานที่ตรงนี้ คุณงามความดีทั้งหมด เรา ขอ แผ่ไปให้แก่ผู้มีพระคุณ ยกให้แด่ผู้มีพระคุณ ที่ให้มือให้เท้าให้ปากเรามา ถ้าเราไม่ได้ท่านสองท่านก็คือพ่อแม่นะเราคงไม่มีโอกาสได้เดินทางมากราบมาไหว้ อย่างประเทศอินเดียฉะนั้นการที่เรามากราบมาไหว้ได้เพราะอาศัยคุณพ่อคุณแม่ ให้มือให้เท้า เรามา เราในตัวของเราเปรียบเสมือน ชีวิต เลือดเนื้อของพ่อของแม่ที่ให้มานั้นเราทำความดีทุกครั้งอย่าลืม แผ่บุญนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับด้วย อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่คุณพ่อคุณแม่ได้รับด้วย หลังจากนั้น เรานึกถึงลูกๆของเราเขาไม่มีโอกาสได้มาแผ่บุญนี้ให้แก่ลูกๆได้รับ หลังจากนั้น ใครที่มีสามีใครที่มีภรรยาที่อยู่ทางบ้านไม่มีโอกาสได้มาแผ่บุญนี้ให้เขาได้รับร่วมกับเราด้วย หลังจากนั้นญาติญาติของเรา จิตของเราแจ่มใสใจของเราเบิกบานแล้วทุกท่านตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ อะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะวันทามิพันเตภควา
วันทามิพันเตภควา
อิมัง
อิมัง
ระมะนียัง
ระมะนียัง
ราชคเห
ราชคเห
คิชกูเต
พุทธกูเต
คันธกุติง
คันธกุติ
ยัตถาคโตมิ
ยัตถาคโต
ยัง
ยัง
อาคัมมะ
อาคัมมะ
ราชา
ราชา
พิมพิสาโร
พิมพิสาโร
ระมะนา
ระมะนา
สนกาเล
สนกาเล
พุทธารมนัง
พุทธารมนัง
ปิติง
ปิติง
ภาเวสิ
เวสิ
ยัสสาวิทุเร
ยัสสาวิทุเร
ปัปพเต
สัพพเต
จตุโลกะ
จตุโลกะ
ปาลาทีนัง
ปาลาทินัง
ธัมโมจะ
ธัมโมจะ
วินโยจะ
วินโยจะ
เทสิโต
เทสิโต
ปัญญโต สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อัมเหหิ
อัมเหหิ
สักการเรหิ
สักการเรหิ
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
สวากขาตัญจะ
สวากขาตัญจะ
นะมามิ
นะมามิ
ไมหัง
ไมหัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
เอ่ยชื่อนามสกุลละ ได้จาริกมา
ได้จาริกมา
ตามรอยบาทพระศาสดา
ตามรอยบาทพระศาสดา
ได้มาถึงแล้ว
ได้มาถึงแล้ว
พระคันธกุฎี
พระคันธกุฎี
บนยอดเขาคิชกูฏ
บนยอดเขาคิชกูฏ
ในมหานคร
ในมหานคร
ราชคฤห์แห่งนี้
ราชคฤห์แห่งนี้
อันเป็นรมณียสถาน
อันเป็น
ที่เคยประทับ
ที่เคยเป็นที่
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้ที่มีพระภาคเจ้า
และทรงบัญญัติ
และทรงบัญญัติ
พระวินัย
พระวินัย
ทรงแสดงธรรม
ทรงแสดงธรรม
อันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์
อันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์
ทั้งปวง
ทั้งปวง
มีพระอริยสาวก
มีพระอริยสาวก
ท้าวจตุโลกบาล
ท้าวจตุโลกบาล
ได้แวดล้อม ในการครั้งก่อน
ในการครั้งก่อน
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอบูชาโดยยิ่ง
ขอบูชาโดย
ด้วยการสักการะนี้
ด้วยการสักการะ
และขอน้อมระลึกถึง
และขอระลึก
ซึ่งพระธรรม
ซึ่งพระธรรม
ที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว
ที่ทรงแสดงไว้ดี
ขอการบูชา
ขอการบูชา
สักการะ
สักการะ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ในมนุษย์สมบัติ
ในมนุษย์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
และนิพพานสมบัติ
และนิพพานสมบัติ
แก่ข้าพระพุทธเจ้า
แก่ข้าพระพุทธเจ้า
ตลอดกาลละนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ
ญ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุ ม
กราบพระพร้อมกันก่อนที่จะให้โยมได้ปิดทองเนาะ